ฮัลโหล ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันน้ำกันนะคะ โดย item ที่ยำใช้นะคะ แน่นอนก็ต้องเป็นของที่ยำมีอยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะยำก็จะใช้กันแดดสเปรย์ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราไม่มันไม่เหนอะหนะใช่ไหมมันก็จะยิ่งทำให้เมคอัพเนี่ยมันจะไม่เยิ้มลงมานะคะ ก็อย่าลืมฉีดมาที่ตัวด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นน้ำตอนกลางวันใช่ไหมแดดก็จะต้องร้อนแน่ๆนะ ก็ต้องมีการกันแดดด้วย ฉีดสเปรย์นะคะ ถามว่ากันไหมกันกันน้ำไหมกันค่ะ แต่ว่าขับรถไปนะ หรือว่าเล่นหลายที่อ่ะก็พกไปด้วยนะคะ พอเราเปลี่ยนที่เล่นที่ที่สองเนี่ยเราก็ฉีดก่อนลงไปเล่นนะคะ ก็เป็นการกันแดดได้ดีนะโอเคแล้วนี้นะคะนะคะยำก็ใช้ BB Cushion นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมันค่อนข้างติดทนนานเนาะและที่สำคัญคือมันกันน้ำกันเหงื่อ เราจะใช้ตัวนี้แหละนะคะสำหรับการลงผิวหน้าในวันนี้ของเรานะคะ ก็ทัชลงไปเลยนะคะเอาเนื้อของ BB นะคะลงทับเลยแล้วก็ นี่นะคะ ส่วนงานแก้มนะคะ แน่นอนถ้าเกิดใครอยากปัดนะคะ ให้ใช้เป็นตัวน้ำตัว tint เจลหรือว่าตัวอะไรก็ได้เป็นแบบอุทัยทิพย์อะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นเนื้อน้ำนะคะ มันจะทำให้แก้มเราเนี่ยติดทนอยู่แบบเป็นชมพูอย่างนั้น แต่ถ้าใช้เป็นแบบเนื้อ blush on เป็นแบบเนื้อฝุ่นอ่ะมันก็จะหลุดง่ายนะคะ ก็ใช้เป็นตัว tint หรือตัวน้ำดีกว่านะคะ ก็นี่เลย อันนี้ blush cushion ยังมีของอยู่ประมาณ 8 อันนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ 390 บาทนะคะ ยังสั่งได้อยู่นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบชมพูแบบธรรมชาตินะตัวนี้มันก็จะติดทนค่ะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะยำจะลงเป็นเนื้อ tint แล้วกันนะคะ ซึ่งยังมีอยู่พอดีก็คือ tint เป็ดนั่นเองนะคะ สีที่จะลงในวันนี้ก็คือสีแดงนะคะ เวลาลงเนี่ยยำจะเอาเนื้อ tint นะคะแตะที่หลังมือก่อนแบบนี้นะคะ แล้วค่อยใช้นิ้วมือของเรานะคะ แตะขึ้นมาเนาะ ก็สำหรับเจ้าตัว tint นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ แต่ถ้าใครอยากได้ยี่ห้อนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ แต่ถ้าจะใช้ tint อ่ะมันจะค่อนข้างเข้มนะเห็นปะพอลงไปบนแก้มแล้วอ่ะมันจะสีมันจะแบบว่า แต่ถ้าใช้เป็นแบบ cushion ตัวเมื่อกี้มันจะอ่อนธรรมชาตินะคะ นี่นะคะยำก็ใช้นิ้วมือค่อยๆเกลี่ยค่ะ ซึ่งมันได้แก้มแบบชมพูในอีกลุคนึงนะ ก็คือเนี่ย อันนี้คือเป็นลุคแบบหน้าแบบแดงมากอ่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ตัวนี้คือฉันปัดแก้มมาเห็นไหมฉันปัดแก้มมานะ แบบนี้นะคะ เราก็ใช้นิ้วมือเนี่ยค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ให้ตัวเนื้อ tint เนี่ยมันกลืนลงไปกับผิวเนาะ แต่ถ้าใช้ tint น่ะมันจะอยู่ทนกว่านิดนึงเนาะด้วยความที่ว่าสีมันเข้มกว่านะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นการปัดแก้มแบบแก้มชมพู แต่อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติเรื่อยๆนะคะ ไปปัดสองข้างให้สีเท่ากันแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทุกอย่างนะคะ เราจะใช้เนื้อครีม พยายามหาเนื้อครีมมาใช้ เพราะมันจะติดทนกว่าเนื้อฝุ่นเนาะ เปลือกตานะคะยังก็ใช้ตัวเดียวเลยคือครีมอายแชโดว์ของ Maybelline นะคะ สีน้ำตาลนะ ก็คือสี Bad to the Bronze นะคะ เป็นสีโปรด ใช้บ่อยมากนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย เพราะว่าลุคของการแต่งหน้าไปสงกรานต์เนี่ยยังจะไม่แต่งตาเยอะ เพราะว่าเวลาเราโดนน้ำเนี่ยแน่นอนว่ามันหลุดอยู่แล้วนะคะ มันไม่ค่อยอยู่นะ เรา safety หน่อยดีกว่าว่าเราสวยออกจากบ้านแบบธรรมชาติและที่เรามั่นใจอ่ะ ก็พอแล้วนะคะ ก็คืออย่าไปแบบแต่งเต็มมากพอดีบางทีเราโดนน้ำทั้งวันนะมันก็มีหลุดบ้างนะเอาจริงๆนะคะตาก็ไม่ล้นมากก็คือใช้พวกครีมอายแชโดว์สีน้ำตาลลงไปแบบนี้นะคะ ส่วนคิ้วนะคะยังก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะของ Make Up Forever นะคะ เป็นเนื้อครีมนะคะ ที่ไว้สำหรับลงคิ้วให้เข้มนะคะ เบอร์ที่ใช้คือเบอร์ 25 เนาะก็เป็นตัวเดียวที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะกันน้ำเนาะแล้วก็ติดทนนานดีนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะวาดไปตามโครงคิ้วเลย เริ่มจากก่อนเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เหลือตาอีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะคะ กลัวว่าตาจะล้นเกินไปนะคะ ก็สามารถเอาดินสอสีดำเนี่ยเขียน inner แล้วก็บริเวณชี้โคนขนตาได้นะคะ วันนี้ยังใช้ของ Intuit Supreme นะคะ เป็น waterproof eyeliner ด้วยนะ ตัวนี้เป็นแบบดินสอนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ ตัวนี้นะค่อนข้างกันน้ำนะ ก็ยังจะใช้วิธีแบบว่าเนี่ยค่ะวาดลงไปใกล้โคนขนตาที่สุดเนาะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมานิดนึงแบบนี้ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ inner ด้านในค่ะ แบบนี้นะคะ พอเบาๆนะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ แปรงหัวตัดอะไรก็ได้นะ blend นะคะ แบบนี้นะ นะคะ ก็จะลักษณะเหมือนเรากรีด eye ไปเบาๆนะคะ แต่ว่าแบบนี้จะทนทานกว่านะ คือมันจะติดอยู่บนตาเรามากกว่านะคะ อ่ะไปเติมตามาแล้วก็เรียบร้อยสองข้างเท่ากันแล้วนะคะ ก็ดูไม่โบดูไม่โล้นแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะยังก็จะเซตทุกอย่างบนผิวหน้าเรานะคะ ด้วยแป้งผสมรองพื้นนะ วันนี้ก็จะใช้ของ Confirm เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ค่อนข้างปกปิดมาก แล้วก็เนียนเวอร์มากนะคะ แต่ว่าจะใช้แปรงพุ่มใหญ่นะคะ ในการลงเนาะ ค่ะและขั้นตอนสุดท้ายของลุคนี้ก็คือการทาลิปสติก แน่นอนว่าจะต้องใช้ลิปกันน้ำที่ยังเอามาขายอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่านางติดทนนานมากที่สุดในโลก และเราก็มั่นใจได้เลยว่าเราทาตัวนี้ไปแล้วเนี่ยปากเราจะไม่ซีดแน่ๆนะคะ ก็วันนี้นะคะยังจะใช้เบอร์ 03 นะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะแบบออกไปทางส้มแล้วก็อมแดงนิดๆนะคะ ก็คือกลางๆเบๆแล้วกันนะคะสำหรับคนที่สนใจนะก็มีทั้งหมด 3 เฉดนะคะ มีแดงมีชมพูบานเย็นแล้วก็มีส้มอมแดงตัวนี้ เดี๋ยวจะทาสีส้มอมแดงตัวนี้ให้ดูนะคะเบอร์ 03 เนาะ มันต้องทาลงบนปากนะ เวลาเราแบบทาลงบนมือหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่แจ๊แต่ถ้าทาลงบนปากเนี่ยมันติดทนมันติดเลยอะแล้วมันก็เลิศมากนะคะ แล้วเนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อนิ่มๆเหมือนเนื้อเยลลี่นะคะ อย่าเลยเรียกมันว่า ลิปเยลลี่ ถ้าแบบติดทนเวอร์มากๆนะคะ เราใช้ทิชชู่ซับก่อนหนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่เราลงเสร็จแล้วหนึ่งรอบเราก็ใช้ทิชชู่ซับ แบบนี้แล้วเนี่ย ลิปเนี่ยมันจะเริ่มกำลังแห้งแล้วมันก็จะกำลังจะเซ็ตตัวลงบนริมฝีปากเราใช่ไหม ถ้าใจเย็นหน่อยก็รอแป๊บหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่าไปใส่เสื้อผ้าหรืออะไรไปอะไรให้เรียบร้อยแล้วก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยก็ลงทับอีกหนึ่งรอบนะคะ แน่นอนว่ามันจะยิ่งติดมากขึ้น ลักษณะเหมือนกินน้ำแดงมาสองลังอะ หน้าก็ดูไม่จืดแล้วนะคะสำหรับลุคนี้เดี๋ยวเราไป test กันดูว่าโดนน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะตอนนี้อยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวจะ test ดูว่าโดนน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะนี่นะคะแล้วก็ ดูนะ อ่ะนี่หนึ่งรอบที่โดนน้ำนะคะ โอเคค่ะ ก็เห็นกันไปแล้วเนาะว่ามันกันน้ำได้ในระดับไหนนะคะ แต่ถ้าให้ยาแนะนำนะ ตาเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ไม่ต้องไปวาดไปกรีดอะไรนะ เพราะว่าถ้ามันโดนน้ำเยอะๆเราเล่นน้ำทั้งวันเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเลือนมันมีสิทธิ์ที่จะหลุดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนแก้มก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็หน้าเนอร์นะคะ ยังแน่นอยู่นะ ยิ่งริมฝีปากนะคะ อยู่ทนเลยนะคะ จริงๆแล้วเวลายังไปเล่นน้ำเนี่ยสิ่งที่ยำอยากจะให้มันอยู่ทนที่สุดก็คือปากนะยังไม่อยากแบบให้ปากมันซีดเพราะว่าเราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีสีปากอยู่เนี่ยหน้าเราจะดูสดใสนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่าลิปกันน้ำอย่ามาแม่งกันมากนะคะ ยังไงก็แนะนำมากๆว่าควรมีนะ แล้วก็ item ที่ใช้ในวันนี้ทั้งหมดนะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะคะ ก็จะมีกันแดดสเปรย์ตัวนี้นะคะ ก็ 590 นะคะ ยังมีของพร้อมส่งอยู่สั่งได้นะ แล้วก็ต่อมาเป็นตัว BB Cushion นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างติดทนอยู่แล้ว ยังบอกแล้วว่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็โดนน้ำยังไงก็ไม่ค่อยหลุดนะหน้ายังเป๊ะอยู่นะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับ BB Cushion ตัวนี้นะคะ 1 กล่องเนี่ยมี refill ให้ด้วยนะ 490 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมส่งเลยนะ ต่อมาตัวคิ้วนะคะยังก็ใช้เนื้อครีมนะคะของ Make Up Forever ตัวนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ได้นะคะ ราคาประมาณแบบ 900 800 ประมาณเนี้ยนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะซื้อนานแล้ว ส่วน ตานะคะ ตาก่อนละกัน ตายังใช้ตัวนี้นะคะ Maybelline นะ แล้วก็ แก้มนะคะก็จะมีติ้นเป็ดนะคะ ตัวนี้มีสีอยู่นะคะ3สีก็คือสีชมพู สีชมอมม่วงแล้วก็สีแดงนะคะ ตัวนี้ก็ 120 บาทนะยังมีของอยู่นะคะ พอที่จะให้น้องๆได้สั่งไปลองใช้นะคะ 120 บาทติ้นเป็ดนะคะทาปากได้ทาแก้มได้เนาะแล้วก็มี blush cushion นะคะ blush cushion นะคะ ตรงนี้นะคะก็ 390 บาทนะคะ มีสีเดียวนะคะ คือสีชมพูนะตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดยังสนใจเนาะ แล้วก็ตัวที่แบบเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ยำใช้ก็ของ Confirm นะคะ ตัวนี้ก็ 590 นะคะ มีเบอร์เดียวนะคะ ยังสั่งได้อยู่นะคะ มีของเนาะ โอเค ตัวนี้สามารถใช้ในทุกลุคก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ในลุคกันน้ำนี้นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นนางเอกของงานนะคะ ก็คือลิปกันน้ำค่ะ ลิปกันน้ำนะคะ วันนี้ยำใช้เบอร์ 03 นะ อย่างที่แจ้งไปคือสีส้มมุมแดงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยว่ากันน้ำมากนะคะ แน่นอนนะ จริงๆแล้วควรมีเลยทาไปนะ น่าจะสดใสมากๆนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 สีนะ นี่เลย 3 สีนะ ลิปกันน้ำ350 บาทนะคะ ส่งฟรีเลย ถ้าซื้อครบสีก็ 900 บาทค่ะ โอเค วันนี้ก็มาขายของนะ แล้วก็มาแบบมี trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ ให้สาวๆ ได้เอาไป adapt ใช้กัน ก็ไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ขอให้ enjoy กับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย